วันนี้เช้าวันที่ 29 ธันวาคม 2564 นะฮะเป็นสัปดาห์สุดท้าย นะครับของการทำงาน วันนี้ก็กำลังแต่งตัวนะครับที่จะออกไปทำงาน วันสุดท้ายของปีฮะปี 2021 นะครับตื่นเช้ามาก่อนไปทำงานนะฮะก็ กาแฟก่อนนะครับกาแฟ สดครับกาแฟสดนาน้องสินกาแฟสดที่นาน้องสินสั่ง มาจากดอยหลวงนะครับเชียงใหม่โรบัสต้า จากชุมพรแล้วก็อาราบิก้าจากดอยหลวงเชียงใหม่นะที่ดอยหลวง ตื่นเช้ามาก็กาแฟสดครับ ทำเองครับ เปิดเครื่องปั่นกาแฟก่อน เป็นอเมริกาโน่ร้อนนะเช้า อยากให้รสชาติดีนะครับทุกคนก็ต้องกดแน่นๆนะ เช้าๆทำกาแฟชงดื่มเอง ที่ร้านกาแฟก็มีเปิดขายทุกวันนะครับเปิด 9 โมงถึง 6 โมงเย็น ท่านใดสนใจอยากได้กาแฟรสชาติหอมกลมกล่อมนะโรบัสต้ากับอาราบิก้า mixing กันนะ เป็นสูตรเฉพาะของนาน้องสิมเอง ก็ มาเช็คอินกินกาแฟได้ที่นาน้องสิมคาเฟ่นะครับบ้านบุหมู่ 13 ตำบลโนน อำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์นะ กาแฟร้อนอเมริกาโน่นะก่อน ออกไปทำงาน ทำเองกินเองชงเองนะ อยากได้รสชาติไหนชงนะครับ นักท่องเที่ยวมาก็สามารถบอกน้องๆที่ต้องการรสชาติอะไร ครับ เสร็จแล้วครับเนี่ย เสร็จแล้วครับ กาแฟร้อนอเมริกาโน่ ทำเอง ดื่มเองชงเองนะครับ ก่อนไปทำงาน วันที่ 29 ธันวาคม 2564 นะ สัปดาห์สุดท้ายของปีและทำงานวันสุดท้ายของปีเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวสามารถมา ออเดอร์เมนูน้ำที่ชอบนะครับได้ที่นาน้องสิมคาเฟ่ครับ สนใจก็ทักมาแวะมาเช็คอินกินกาแฟกันนะครับ ที่นาน้องสิมคาเฟ่ นะครับเราเปิดบริการนักท่องเที่ยวทุกวันนะครับ ยิ่งช่วงปีใหม่นะครับหน้าร้านก็จะมีวิว สวยๆ ให้ถ่ายรูปนะครับทั้งข้างหน้าข้างหลัง รออีกเดือนหนึ่งปอเทืองก็ขึ้นแล้ว
ลมหนาวมาแล้ว แก้วใจของอ้ายอยู่ใส ตั้งแต่น้องจากไป หัวใจของอ้ายเหี่ยวเฉา เจ้าลืมน้องซิม ที่เคยยิ้มคงลืมบ้านเฮา และมองจ้องดูริมเขา เหมือนเจ้าจากไปไม่ มา เจ้าลืมน้องซิม รอยยิ้มที่เคยฝากไว้ สัญญาก็น้องจะไป เจ้าลืมหัวใจเขียนไว้ข้างฟ้า บนเทียงนาน้อยอายยังคอยคิดเรื่องที่ผ่านมา นั่งซึมตลอดเวลา กลางทุ่งนาสายลมลำพัน ลมพัดรวงข้าวเอ็นไกวดังใจอายนี้ ลมหนาวพัดผ่านอีกปีอายคอยตรงนี้ละเมอเบ้อฝัน เจ้าลืมทุกอย่าง ลืมรวงข้าวเหมือนลมพัดผ่าน น้องสิมซึมเศร้าเฝ้าฝัน มาเกี่ยวข้าวกันเกี่ยวฝันสองเฮา